เพิ่นถามพาว่า พามีแฟนแก่กว่าอายบ่เนาะจ้ะเนาะ ถามพาว่าพามีแฟนแก่อายไหม สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายจากเมืองฟินแลนด์กับ Pii pa Channel คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วันที่ 6 เดือนมกราคม 2564 จ้ะทุกคน เวลาในตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงเนาะจ้ะทุกคน มื้อนี้เป็นวันหยุดของฟินแลนด์จ้ะ ก็คือพาบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ พาก็เลยมีเวลาว่างจ้ะทุกคน พาก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปตอบคำถามเนาะจ้ะเนาะ ก็คือมีหลายๆ คำถามที่ถามพาในคลิปก่อนๆ เนาะจ้ะเนาะ พาก็ตอบเป็นวิดีโอให้เลยจ้ะทุกคน ก็คือรวมมาพาก็คร่าวๆ มาประมาณห้าคำถามเนาะจ้ะทุกคน ก็คือคำถามแรกที่ถามพามาเนาะจ้ะ พาอายุเท่าใดเนาะจ้ะเนาะ แล้วพาเป็นคนอยู่ไสเนาะจ้ะ พาอายุเท่าใด พาเป็นคนอยู่ไส แล้วแฟนพาอายุเท่าใดเนาะจ้ะเนาะ ห่างกันกี่ปี เพิ่นถามมาเนาะจ้ะเนาะ ก็คือพาเป็นคนบุรีรัมย์จ้ะทุกคน พาเป็นคนบุรีรัมย์จ้ะ เป็นลูกลาวเนาะจ้ะเนาะ ลาว 100% จ้ะ แล้วก็พาอายุ 38 ปีจ้ะทุกคน พาอายุ 38 ปีเนาะจ้ะเนาะ แฟนพาอายุ 51 ปีจ้ะ ห่างกัน 13 ปีเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ก็คือคำถามแรกเนาะจ้ะเนาะ คำถามต่อไปก็คือ เพิ่นถามพาว่า พามีแฟนแก่กว่าอายบ่เนาะจ้ะเนาะ ถามพาว่าพามีแฟนแก่อายไหม ก็บ่อายเนาะจ้ะ พาก็บ่อาย เพราะว่าพาคิดว่าแฟนพาเพิ่นดูแลตัวเองดีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นอายุ 51 ปี แต่ว่าเพิ่นก็ดูแลตัวเองดี เพิ่นบ่กินเหล้า เพิ่นบ่สูบบุหรี่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ยังดูเด็ก ดูเด็กกว่าอายุเนาะจ้ะเนาะ ในสายตาพานะ แต่ว่าคนอื่นพาก็บ่ฮู้จ้ะ แต่ว่าพาบ่อายจ้ะทุกคน ขอให้เพิ่นดูแลพาดี แค่นั้นก็โอเคแล้วจ้ะทุกคน <coughs> แล้วข้อ 3 เนาะจ้ะ เจอกันอยู่ไส เจอกันได้จั่งใดเนาะจ้ะ เพิ่นถามพา ซึ่งคำถามนี้พาก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่บ่เป็นหยังจ้ะ พาตอบคำถามในคลิปนี้เลย ก็คือพาเจอกันในอินเทอร์เน็ตจ้ะทุกคน พาเจอกันในเว็บเว็บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ พาบ่ฮู้ว่าพาสิบอกชื่อได้บ่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นเว็บเว็บหนึ่งเนาะจ้ะ เว็บหาคู่จ้ะทุกคน มันเป็นเว็บหาคู่เนาะจ้ะเนาะ พาก็คุยกันอยู่ในนั้นประมาณ 3-4 เดือนจ้ะ แฟนพามันก็ลงไปเยี่ยมพาอยู่บุรีรัมย์เนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สานสัมพันธ์ต่อมาจนฮอดมื้อนี้ล่ะจ้ะ คำถามที่สี่ก็คือ แฟนพาเฮ็ดงานอิหยังเนาะจ้ะ มันก็ค่อนข้างที่สิเป็นคำถามที่ส่วนตัวหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าพาก็ขอตอบ พาตอบได้จ้ะ พาขอตอบในส่วนที่พาตอบได้แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ แฟนพาเฮ็ดงานเป็นคนขับรถจ้ะทุกคน แฟนพาเฮ็ดงานเป็นคนขับรถเนาะจ้ะ ขับรถพวก chemical พวกวัตถุไวไฟจั่งซี้เนาะจ้ะ บริษัทหนึ่ง พาจำบ่ได้ดอกจ้ะ ชื่อบริษัท เพราะว่ามันเป็นภาษาฟินเนาะจ้ะเนาะ พาจำบ่ได้อีหลี แฟนพาเฮ็ดงาน เดือนหนึ่งประมาณ 12-13 มื้อจ้ะทุกคน นอกนั้นก็คือเป็นวันหยุดจ้ะ นั่นล่ะค่ะ เดือนหนึ่งก็ประมาณ 12-13 มื้อเนาะจ้ะเนาะ แฟนพาเฮ็ดงานเนาะจ้ะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายจ้ะทุกคน เพิ่นถามพาว่า พาวางแผนที่สิกลับไทยตอนใดเนาะจ้ะเนาะ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ พาก็สิตอบเลยจ้ะทุกคน จริงๆ แล้วพาวางแผนที่สิกลับไทยทุกปีจ้ะ ช่วงเดือนธันวาถึงมกราเนาะจ้ะเนาะ พาว่าพาสิกลับให้ได้ทุกปีช่วงวินเตอร์เนาะจ้ะเนาะ ช่วงหน้าหนาว แต่พอดีปีนี้ติดโควิด พาก็เลยบ่ได้กลับจ้ะทุกคน ปกติอะช่วงนี้พาอาจจะอยู่เมืองไทยเลย ถ้าบ่ติดโควิดนะ ทีนี้มันก็เลยเลื่อนไปจ้ะทุกคน เลื่อนไปเป็นพาเรียนจบจ้ะ ปีนี้หลังจากที่พาเรียนจบก็คือช่วงมิถุนา ช่วงมิถุนาเนาะ พาเรียนจบพาก็กลับไทยเลยจ้ะ กลับไทยเลยประมาณ 2-3 อาทิตย์จ้ะทุกคน ก็อาจจะบ่ได้อยู่นานเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพาก็ต้องมาหางานเฮ็ดเนาะจ้ะ พาเรียนจบแล้วพาก็มาวางแผนกันอีกเทื่อหนึ่งว่าสิเอาจั่งใดต่อเนาะจ้ะเนาะ ปกติหมู่พาก็วางแผนกันเนาะว่าพาสิกลับไทยทุกปี ปีละสองเทื่อจ้ะทุกคน ก็คือช่วงซัมเมอร์เนาะ ช่วงซัมเมอร์เทื่อหนึ่ง แล้วก็ช่วงหน้าหนาวเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ พอดีแฟนพาเพิ่นบ่ค่อยมักหน้าหนาวอยู่นี่ เพิ่นก็เลยอยากกลับเมืองไทยช่วงหน้าหนาวทุกปีเนาะจ้ะ แต่พอดีปีนี้มันติดโควิดนั่นแหละจ้ะ ก็เลยบ่ได้กลับกัน ก็เลยเลื่อนไปเป็นซัมเมอร์เนาะจ้ะเนาะ หน้าร้อนปีนี้แหละ ค่ะ โอเคจ้ะทุกคน พาก็ตอบคำถามเนาะจ้ะเนาะ ครบทั้งห้าข้อแล้ว จ้ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ถ้ามักคลิปพาก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พาแหน่เด้อจ้ะ ถ้าอยากถามคำถามใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยจ้ะ เดี๋ยวพาสิมาตอบให้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย